สวัสดีค่ะ เราก็กลับมาอยู่กันในเกม The Sims อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะนิวจะมาสร้างตัว Tiny นะคะ Townhouse หรือว่าเป็น Townhouse ขนาดเล็กเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ไอ้โปรเจกต์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าเราเข้าร่วมนะคะที่เป็นเอ่อ challenge ในการสร้างบ้านขนาดสามคูณหกของคุณแพรวเนาะ แต่ว่าตอนที่นิวมาลองสร้างอะค่ะ นิวสร้างหลังนี้ก่อน แล้วแบบนิวกลัวว่ามันจะหลุดธีมไปเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วบ้านมันได้แค่สามคูณหกใช่ไหมคะ แต่นิวอะคือสร้างตัว townhouse รอบๆมาด้วยไง นึกออกไหม คือนิวรู้สึกว่าบ้านมันหลังเล็กมากเลย ก็เลยสร้างพวกนี้เข้ามานะคะ แล้วคราวนี้นิวก็กลัวว่ามันจะหลุดธีม นิวก็เลยทำการเอองั้นก็ย้ายโปรเจกต์ไปเลยแล้วกันนะคะ สร้างไปอีกหลังนึงเนาะ อันนี้นิวก็เลยทำการมาตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ คือ story ของ townhouse เนี้ยนิวอยากให้อารมณ์แบบเหมือนเป็นเพื่อนบ้านมาอยู่กันเนาะสามหลังนะคะ โดยบ้านหลังนี้นะคะ แน่นอนว่ามันเป็นสีดำใช่ปะนิวก็ตั้งใจว่าจะสร้างนะคะ ให้อารมณ์แบบเหมือนผู้ชายหรือซิมผู้ชายของเรามาอยู่นะคะมันก็จะมีความเท่ๆเนาะแล้วก็เฟอร์นิเจอร์มันก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ถ้าใครดูนิวเนาะนิวจะชอบแบบอะไรที่มันเป็นสีดำแบบนี้นะคะ แบบเฟอร์นิเจอร์สีดำทุกอย่างไปเลยนึกออกปะนิวว่ามันสวยดีนะคะ
Ah, Wasibis. Oh, Baribe.
ทีนี้นะคะ แน่นอนว่ามันมีพื้นที่ด้านหลังเนาะนิวก็ทำเป็นเอ่อตัวแบบอ่างอาบน้ำแล้วก็มีพื้นที่ให้เล่นโยคะนิดนึงนะคะ แล้วก็ชั้นสองนะคะ ก็จะมีเป็นพื้นที่สำหรับการทำงานนะคะ ซึ่งนิวก็ทดสอบแล้วเนาะว่ามันใช้งานได้ตามปกตินะคะ แล้วก็ตรงข้างบนเนี่ยก็จะเป็นที่นอนแล้วก็เป็นอารมณ์แบบ ที่เก็บเสื้อผ้าด้วยประมาณนั้นนะคะ <laughs> มันจะมีความเล็กไปหมดเลยเนาะ นี่นะคะ มุมนี้ก็เป็นมุมที่นิวบอกเนาะก็คือที่นอนแล้วก็เป็นมุมเอ่อที่แขวนเสื้อผ้าแบบนี้นะคะ คือมันต้องใช้พื้นที่แบบประหยัดจริงๆนะคะ พอหลังแรกเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทำหลังที่สองกันนะคะ หลังที่สองเนี่ยนิวออกแบบว่าให้มันเป็นอารมณ์แบบครอบครัวนะคะ มาอยู่ด้วยกันได้ แต่ว่าต้องเป็นครอบครัวขนาดเล็กนะ เหมือนกับว่าเออมีลูกได้แค่หนึ่งคนประมาณนี้นะคะ ก็คือชั้นบนเนี่ยจะเป็นชั้นอารมณ์แบบของพ่อแม่นะคะ ก็จะเป็นเตียงใหญ่แบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีมุมที่เป็นเอ่อที่ทำงานนะคะ นิวชอบตรงอารมณ์แบบแขวนไฟไว้ที่หน้าต่างมากเลยอะมันน่ารักดีนะคะ แล้วก็มุมนี้นิวทำเป็นเอ่อคล้ายๆตู้เสื้อผ้านะคะ แต่ว่าก็คือนำของมาแบบประดับเอาเองเนาะ มาแต่งให้มันดูอารมณ์คล้ายๆแบบตู้เสื้อผ้าแหละ แล้วก็มุมนี้นะคะจะเป็นห้องนอนเด็กซึ่งมันเล็กมากเลยนะคะ คือ challenge มากเลยในการทำห้องนอนนี้ แอบสงสารน้องเหมือนกันนะ ถ้าน้องมาอยู่ห้องเล็กแบบนี้ก็คือแบบคับแคบอะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำ เอ่อ เป็นห้องเดียวนะคะของบ้านเนาะ คือมันใส่ตัวอ่างได้พอดีนะคะ นิวก็เลยลองใส่ให้ แล้วก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ ตรงนี้เพราะว่านิวทดสอบการใช้งานให้แล้วนะ แล้วก็มุมนี้นะคะจะเป็น เอ่อ ที่นั่งเล่นนะคะ หรือว่าห้องรับแขกของบ้านละกันค่ะ แล้วก็มุมด้านล่างก็จะเป็นห้องครัวแล้วก็ที่รับประทานอาหารนะคะ อาจจะมีมุมนั่งเล่นให้เล็กๆน้อยๆนะคะ
Wasaba Gorpina. Sefuim Nabatane Rubin. Huh. Kabla. Kabla Charbe.
Gelna, Bamboo.
อันนี้ก็จะเป็นมุมที่นิวพูดถึงนะคะ นั่นก็คือมุมแบบที่นั่งกินข้าวเนาะ แต่ว่านิวไม่ได้ทดสอบนะคะว่ามันนั่งได้จริงไหม แล้วก็มุมนี้นะคะ ตอนแรกกะจะทำเป็นห้องน้ำ แต่ว่าไปไปมานิวก็ตัดให้มันเป็นเครื่องซักผ้าแล้วกันนะคะ แล้วก็มีเป็นพื้นที่ด้านหลัง อารมณ์แบบส่วนหลังบ้านเนาะ นิวก็วางสระน้ำขนาดเล็กเอาไว้ให้นะคะ เล็กจริงๆ แล้วก็มีเป็นแบบมินิบาร์ให้นะคะ แบบเผื่อคุณพ่อคุณแม่ก็นั่งดื่มดูลูกเล่นน้ำไปแล้วกันนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นหลังที่สามค่ะ หลังที่สามเนี่ยนิวว่ามันก็ค่อนข้างที่จะใหญ่สุดแล้วมั้ง พื้นที่เขาจะได้เยอะสุดนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะกว่ากันเท่าไหร่เนาะ ส่วนด้านหลังนะคะ นิวก็ทำเป็นโซนปิ้งบาร์บีคิว แล้วก็มีที่ปลูกต้นไม้ให้นะคะ แต่ว่านิวไม่ได้ปลูกต้นไม้ไปให้เนาะ ถ้าใครอยากจะปลูกก็คือสามารถปลูกได้เลยนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นนะคะ นิวก็ใส่ตัวเตาผิงไปด้วย เพราะว่าคิดไม่ออกว่าจะใส่อะไรไปดี
Ooh, oh, Jerkwa.
<laughs> ตอนแรกจะใส่เป็นตู้ หนังสือแล้วแบบ
Oh, Meeps.
มัน
Oh, oh, Meeps.
เราใส่ตู้หนังสือเยอะมาก ไง เราก็เลยเออเปลี่ยนเป็นเตาผิงแล้วกันนะคะ
Ooh, Joba. Oh, oh.
แล้วก็มีครัวขนาดเล็กเนาะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะของบ้านหลังนี้นะคะ ห้องน้ำนิวก็จะแต่งใกล้เคียงกันหมดเลย คือคล้ายๆกันนะคะ ส่วนชั้นสองก็จะเป็นชั้นที่เป็นห้องนอนนะคะ แล้วก็เป็นเอ่อมุมทำงานเล็กๆตรงนี้นะคะ คือตรงระเบียงอ่ะนิวไม่ได้ทำทางออกนะคะ แต่ถ้าใครอยากทำก็สามารถวางเป็นเอ่อประตูออกไปได้นะคะ แต่ว่านิวขี้เกียจไง <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ เออจะเห็นแล้วแหละว่านิวชอบแต่งสไตล์นี้บ่อยนะคะ ก็เลยใช้สไตล์เดิมในการแต่งอีกแล้วนะคะ โทนสีก็จะเป็นแบบ ออกแนวแบบสีน้ำตาลอ่อนๆเนาะ แล้วก็ชั้นบนนะคะ เป็นอีกชั้นหนึ่งที่นิวชอบนะ นิวทำพื้นที่ขึ้นมานะคะ เป็นอารมณ์แบบแช่อ่างด้านบน แล้วก็มีสวนรอบๆนะคะ ถ้าใครชอบบ้านหลังนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ในแกลเลอรี่เลยนะคะ เดี๋ยวนิวจะทิ้ง ไอ ดี นะคะ ไว้ข้างล่างเนาะ แล้วถ้าใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย